เกตุมวดี ทุกบารมีน้อมนำปกป้องตำนานเป็นหลัก
เครื่องหล่อพระ ช่างหล่อพระ วิจิตรประติมา เรื่องเขาที่เป็นช่างหล่อพระ
ส่วนชิ้นที่สอง ชิ้นแรกนั้นได้หล่อเสร็จไปแล้ว ต่อไปก็เป็นชิ้นที่สอง
ญาติโยมมาร่วมหล่อพระ ปางลีลาสูง 6 เมตร ญาติโยมมาจากบริเวณวัดเกตุมและมาจากกรุงเทพ วันนี้มากันมากเป็นพิเศษ เช้านี้ก็มีการสรงน้ำพระและบังสุกุล
และช่วงที่สองที่จะทำพิธีการเททองหล่อนี้ ก็เป็นช่วงลำตัว ช่วงลำ เราก็เตรียมตั้งจิตอนุโมทนากัน ช่วงลำตัวช่วงที่สองนี้ ช่วงแรก
Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena
ตอนนี้ช่วงที่สองก็กำลังจะเริ่ม กำลังจะเริ่มเทแล้ว ก็ยังมีเวลาให้แด่บรรดาญาติโยมที่จะทำบุญทำกุศล ตู้สามใบที่เห็นอยู่นี้นะ รอรับแรงจิตแรงศรัทธาของญาติโยม ยังมีเวลาเหลือ อยู่ในพิธีการหล่อพระ
Āyu ca
อาจารย์อยู่ไหน และตอนนี้ท่อนที่สองก็ได้เสร็จสิ้นลงหนึ่งท่อน คือส่วน ท่อนที่สามก็จะเป็นส่วนสุดท้าย คือตั้งแต่ขา ช่วงขา ช่วงพระบาทเนี่ย ตอนนี้กำลังจะทำพิธีแล้ว ช่วงที่สองเสร็จสิ้นลงก็ยังเหลืออีกหนึ่งช่วง คือช่วงฝ่าพระบาทนะ ตั้งแต่ช่วงขาเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็มีบุญวาสนา ที่ได้มาเห็นการเททองหล่อพระใหญ่สูงตั้ง 6 เมตร นับว่าเป็นบุญอย่างสูงเลยทีเดียว และยังได้มีอานิสงส์ในการทำบุญในการร่วมในการหล่อในครั้งนี้ด้วย ด้วยการแลกเปลี่ยนกับทองแดงก็ดี หรือด้วยการนำจตุปัจจัยซึ่งหามาจากหยาดเหงื่อแรงกายได้นำมาเสริมสร้างบารมีในการทำบุญในการเททองหล่อพระในครั้งนี้ ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งทีเดียว และช่วงที่สามนี้ก็กำลังจะเริ่มทำพิธีแล้ว ญาติโยมที่มีศรัทธาอยากจะทำบุญก็ยังมีเวลาอีก ที่ตู้รับบริจาคนะ ได้เห็นการหล่อพระแล้วยังได้ชมสิงโตด้วย สิงโต สิงโต ขณะที่กำลังจะช่วงฝ่าพระบาทนี้ ช่วงพระบาท ช่วงขาเนี่ย แล้วก็คณะช่างก็ได้ต่อ นะ ต่อห้างลั่งร้านขึ้นไปแล้ว
สาริปุโร ตานุ อาดุวิกาโร โต คาโสโน ปัสสัมนาราชาวิโต ปุสัมปะสันตะเตตะตะเตระสามา ปุโร
นี่สิงโต ลอดสิงโตด้วย
อดที่จบอดเอาเลย รีบไปเอาน้ำ จะรีบไปเอาน้ำ
ทำยังไง ต่อตัวอีกแล้ว ค่อยๆ ขึ้นไปแล้วทีละชั้น ทีละชั้น ลองดูที่ตัวเล็กจะทำอย่างไร ขึ้นไปแล้วอยู่ข้างบนนะ